ศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษสู่ความยั่งยืนบ้านดงเจริญชัย กิ่งไม้ใบไม้อย่าเผาอย่าทำลายให้เป็นปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม มาทำจุลินทรีย์จาวปลวกเพื่อย่อยสลายกิ่งไม้ใบไม้มาทำปุ๋ยกันนะครับ จะมาสาธิตการทำจุลินทรีย์จาวปลวกไว้ใช้ในครัวเรือนครับแบบง่ายๆ มีอะไรบ้าง มีภาชนะหรือว่าถังเพื่อใส่จุลินทรีย์จาวปลวกทำการหมักประมาณห้าสิบลิตร มีปลายข้าวจากข้าวเหนียวหรือทางเหนือเรียกว่าข้าวเปียนจำนวนสามกิโล หัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกที่เราหมักได้ที่แล้วเพื่อที่จะขยายผลต่อ ส่วนประกอบทั้งหลายเหล่านี้นำมาเพื่อที่จะหมักเพื่อก่อให้เกิดหัวเชื้อจุลินทรีย์ในการนำไปใช้เพื่อในการย่อยสลายกิ่งไม้ใบไม้ไม่ต้องเผาประโยชน์ของจุลินทรีย์จาวปลวก หนึ่ง ช่วยย่อยสลายกิ่งไม้ใบไม้เพื่อที่จะทำให้กิ่งไม้ใบไม้เป็นปุ๋ยหมักชั้นยอด สอง นำไปฉีดพ่นพืชผักผลไม้ต่างๆเพื่อช่วยเร่งดอกเร่งผลให้มีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง สาม ช่วยในการเร่งรากให้พืชมีการเจริญเติบโต วันนี้มาทำแบบง่ายๆให้กับทุกๆท่านได้ชมกันนะครับ ขั้นตอนในการทำจุลินทรีย์จาวปลวกแบบง่ายๆนะครับนำเสนอจากศูนย์กสิกรรมไร้สารพิษสู่ความยั่งยืนบ้านดงเจริญชัยเป็นศูนย์การเรียนรู้เพื่อที่จะขยายผลให้กับพี่น้องประชาชนได้นำไปปฏิบัติทดแทนการใช้สารเคมีครับ ปลายข้าวจากข้าวเหนียวจำนวนสามกิโล ใส่ลงไปในถังจากนั้นนำจุลินทรีย์จาวปลวกที่เราได้จัดเตรียมไว้และหมักหมักไว้ก่อนหน้านั้นนะครับนำมาเทใส่นี่ก็ขวดหนึ่งประมาณหนึ่งลิตรในปริมาณขวด หนึ่งจุดสองห้า ลิตรเราจะแบ่งเป็นสามส่วนแล้วเราจะใช้หัวเชื้อจุลินทรีย์ประมาณหนึ่งส่วนก่อนที่เราจะใส่จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับเราก็เขย่าขวดก่อนนะครับให้เชื้อมันเดินนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ใส่จุลินทรีย์จาวปลวกลงไปในปลายข้าวนะครับแล้วหลังจากที่เราใส่ไปเรียบร้อยนะครับเราก็เอามือคนๆนะครับ คนให้มันคละเคล้าเข้ากัน หัวเชื้อจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับก็จะอาศัยปลายข้าวนี้เป็นอาหารนะครับ หลังจากที่เราคนให้เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะสังเกตได้ว่าถ้าหากว่าหัวเชื้อ ที่เราจะหมักเริ่มต้นหมักนั้นนะครับข้าวแล้วก็ขึ้นมากำมืออย่างนี้แล้วก็บีบเป็นก้อนอย่างนี้แล้วอยู่ตัวก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ หลังจากที่เราหมักหัวเชื้อจุลินทรีย์จาปลวกกับปลายข้าวแล้วนะครับ เราใส่ภาชนะ แล้วหลังจากนั้นประมาณ เจ็ด วัน เราจะปิดฝาไม่ให้โดนแสงและไม่ให้โดนความร้อน หลังจากได้ครบระยะเวลา เจ็ด วัน เราจะเปิดดูว่าข้าวที่เราหมักนั้น ถ้ามันเสียมันจะเน่ามันจะมีกลิ่นเหม็นนะครับ แต่ถ้าหากว่าหัวเชื้อมันจะเจริญเติบโตได้ดี มันจะมีลักษณะเหมือนสีปุยๆ แล้วก็กลิ่นเปรี้ยวๆเหมือนข้าวหมักครับ หลังจากที่เราได้ครบ เจ็ด วันเราเห็นว่าหัวเชื้อเจริญเติบโตได้ดีนะครับ เราก็จะเติมน้ำลงไปทีละหน่อยทีละหน่อยวันละเล็กวันละน้อย แล้วคนกันทุกๆวัน และเติมน้ำทุกวันให้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้น โดยประมาณก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ ก็สามารถที่จะได้หัวเชื้อจุลินทรีย์เพื่อที่จะได้นำไปใช้แทนปุ๋ยเคมีนะครับ ถือว่าเป็นจุลินทรีย์ที่ก่อให้เกิดประโยชน์มากมายครับ ดีกับพี่น้องประชาชน ดีต่อเกษตรกรที่จะนำมาเป็นตัวย่อยสลายกิ่งไม้ใบไม้เพื่อทำปุ๋ยหมักได้เป็นอย่างดี ในขณะเดียวกัน หัวเชื้อจุลินทรีย์จาปลวกนั้นสามารถที่จะฉีดพ่นกับพืชผักที่เป็นผลไม้ก็ดี พืชผักไว้บริโภคก็ดี จะช่วยทำให้ แตกดอกแตกผลได้ไว และก็ทำให้รากของพืชนั้นเจริญเติบโตได้ดีครับ